สามีภรรยาพูด อยู่ด้วยกันเวลาทำบุญทำความดีอะไรก็จะต้อง บอกแก่กัน ไม่ใช่ว่าสามีทำแล้วตัวเองก็ไม่ทำคิดว่า ในบ้านเราสามีทำบุญตนเองก็ได้เหมือนกันอันที่จริงแล้วไม่ใช่ ต้องให้อนุโมทนาต้องบอกแก่กันแล้วก็ตกลงปลงใจกัน เหมือนกับผู้ชายคนหนึ่งได้สร้างความดีรักษาศีลให้ทาน บำเพ็ญปฏิบัติธรรมเมื่อตายแล้วได้ไปสวรรค์แต่ภรรยาเป็นคนคบชู้สู่ชายเป็นคนไม่มีความซื่อสัตย์ไม่มีศีลธรรม ตายไปแล้ว โดนจับโยนลงนรกแต่ก่อนลงนรก ยมบาลก็พาไปดูวิมานของสามีอยู่บนสวรรค์สวยงามนางก็จะอยู่กับสามี แต่ ยมบาลบอกว่าไม่ได้ที่ของนางคือนรกนู่น อย่าไปคิดว่าแม้เมื่อสามีทำดีตนเองก็ทำไม่ได้แต่ต้องช่วยกันทำช่วยกันโมทนา หรือบุคคลผู้ที่เอาแต่แต่งเนื้อแต่งตัวไม่ปฏิบัติธรรม ไม่ให้ทานไม่รักษาศีลเหมือนกับพระราชาในสมัยก่อนโน้น ที่สร้างแต่ความดีแต่ไปหลงมเหสีผู้เอาแต่แต่งเนื้อแต่งตัว นางอยากได้น้ำหอมอะไรก็ตามเครื่องประดับอะไรก็ตามก็ไปหา แม้แต่พระราชาก็ต้องไปหามาให้นางแต่งตัว นางไม่ได้ทำบุญทำทานอะไรเลยอยู่มาวันหนึ่งตายไปแล้วก็ไปเกิด เป็นตัวด้วงในคอกควาย พระราชาทรงเสียพระทัยมากจึงเอาร่างของนางนั้น ครอบไว้ สตาบไว้เพื่อให้คลายความโศก มีความอาลัยในมเหสีอย่างมากอยู่มาวันหนึ่ง ฤาษีผู้เป็นอาจารย์ของพระราชาเห็นว่าพระราชาเนี่ยศรัทธาในตน และอยากจะให้พระองค์นั้นคลายความโศก จึงไปเรียกให้มาพบที่อุทยานท่านก็ไม่ต้องการไปพบนะเขาทนเราไม่ไหว ก็บอกให้มาพบก็บอกว่ามเหสีนั้นตอนนี้ไปเกิดเป็นตัวตุ่นขี้ควายแล้ว นางพระราชาก็ไม่เชื่อ ก็ส่งจูงพระราชาไปที่ตุ่นขี้ควายใน พระราชวังนั้นเมื่อไปแล้วพระองค์ก็ทำให้พระราชานั้นพูดกับมเหสีซึ่งเปิดเป็นตัวตุ่นได้ ก็บอกว่านางทำไมมาเกิดตรงนี้บอกบุญไม่ได้ทำ แล้วนึกถึงพระราชาไหมพระราชาเป็นคนดีเปล่าก็บอกเป็นคนดีรักกันมากแต่ช่วงนี้คนละภพคนละชาติผ่านไปแล้ว และทำไมไม่นึกถึงท่านเลยไม่นึกถึงพระราชาบอกว่า ตอนนี้ไม่รักแล้วรักตัวตุ่นตัวผู้ตัวนี้ รักมากไม่บอกรักเป็นร้อยๆเท่าเลย ก็ทำให้พระราชานั้นคลายความรักคลายความอาลัยอาวรณ์ต่อมเหสีได้ คิดว่าเรามัวร้องไห้มัวลำภัยลำพันนึกถึงมเหสีผู้จากไป แต่นางดันมาเกิดเป็นตัวตุ่นแล้วก็ดันบอกรักตัวตุ่นตัวผู้ ทำให้พระราชาไม่มีความอาลัยนั้น ก็มองดูตุ่นตัวเมียซึ่งเป็น มเหสีนั้นวิ่งตามตัวตุ่นเข้าไปในกองขี้ควาย ก็ทำให้เกิดความสลดใจเมื่อออกมาแล้ว ก็นำร่างของนางนั้นไปเผาทิ้งไป ฉะนั้นผู้ที่ไม่ทำบุญมัวแต่เอาแต่งตัวก็ทำให้ไม่ได้ มีอานิสงส์ที่จะไปเกิดใหม่ ฉะนั้นโยมก็อย่าใช้แต่บุญเก่านะ ต้องสร้างบุญใหม่ด้วย เพราะเราอยู่ทุกวันเนี้ยมันใช้บุญเก่าทั้งนั้น เจริญพร